สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มีเมนูของโปรดอีกแล้วนะคะ ก็เป็นบวบนะคะบวบ ก็ล้างหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีกุ้งมีปลาหมึกนะซีฟู้ดนะ ไข่ กระเทียม อันนี้คือเมนหลักที่เราจะทำนะ อันนี้เป็นเมนูที่ ฝรั่งขอมานะพอดีไปตลาดนะ เจอบวบเขาบอกว่าเอออยากกินผัดบวบไม่ได้กินมานานแล้วเพราะว่าของชอบของเขานะ ซื้อมาเมื่อไหร่นี่โหทานแบบเราแทบจะไม่ได้ทานเลยนะชอบมาก ก็นะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะว่านกจะผัดอร่อยไหมนะคะ แต่ก่อนอื่นคงจะลวกซีฟู้ดก่อนนะคะ ลวกนิดเดียวนะคะ เสร็จแล้วเป็นนอกน้ำเย็นนะ เขาจะกรอบค่ะบางสไตล์บาง บางชาติเขาก็ใช้หอมนะ นกจะผัดบวบก่อนนะคะเอาบวบลงก่อนนะ หั่นชิ้นใหญ่เลยนะ ชิ้นใหญ่ๆ กินให้จุใจไปเลยนะ อ่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปก่อนเลย มันหอย การทำกับข้าวนี่บางครั้งเราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ แล้วแต่ความชอบนะ ปรุงรสไปก่อนเลยนะ ที่ชูใส่ไปนะ ขอให้อร่อยเป็นพอนะ เริ่มอร่อยแล้วอ่ะน้ำตาล ขาดไม่ได้อ่ะบวบเนี่ย ผัดบวบน้ำตาลขาดไม่ได้นะของเข้ากันดีมากเลยนะ ต้องออกหวานนิดหน่อยนะ อืม ให้บวบให้บวบเอ่อซอฟก่อนนะฮะ นิ่มก่อนนะฮะ เดี๋ยวใส่อย่างอื่นตามนะมี ก็ซีฟู้ดนี่สุกแล้วนะเตรียมเตรียมนะ ใส่ไข่กันนะใส่ไข่นะ พอไข่เริ่มสุกนะเราก็จะเอาซีฟู้ดลงเลยนะ เสร็จแล้วเอาไข่ที่เหลือโรยบนซีฟู้ดหน่อยนึงนะ อ่ะเราก็กลับเลยนะ อ่า อืมไข่เป็นชิ้นๆนะน่ากิน เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยนะพริกไทยนะ โอ้โห ปิดไฟได้เลยค่ะ อ่าถ้าอยากรู้ว่าอร่อยหรือเปล่าชิมอีกครั้งก็ได้นะ อือหือ สุดยอดค่ะแค่นี้ง่ายมากค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหม ไข่น่ากินนะ นี่กุ้ง นะ กุ้งเด้งๆเลยนะเนี่ย กุ้งปลาหมึกนะไม่ ไม่เหี่ยวไม่เล็กมากนะอืม บวบก็ไม่เละนะ โอเคค่ะเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยทานได้แล้วนะคะ มาค่ะตักข้าวสวยมา ร้อนๆนะคะเดี๋ยวทำพริกน้ำปลาเพิ่มนะ โอ้โหข้าวหมดจานแน่นอนนะ นี่ฝรั่งต้องแย่งกิน เพราะว่าเขาชอบมากนะ ก็เช่นเคยนะคะฝากด้วยค่ะเพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ก็ดูแลกันไปนะคะให้ถึงฝั่งฝันแต่ละท่านนะคะ แซ่บแซ่บค่ะ อร่อย อร่อย รำรำรำ กินได้ทุกภาคนะคะ อาหาร อาหารแบบนี้นะคะ ไม่มีเลือกชั้นนะ ว่าภาคไหนภาคไหนนะ กินได้ทุกภาคนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยแซ่บๆค่ะ